สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูตุ๊กกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 เรามาเรียนเรื่องสระอุกันค่ะ รูปภาพที่เด็กๆเห็นคือสระอุค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสระอุออกเสียงยังไง ถูกต้องแล้วค่ะ สระอุออกเสียงอุ ฟังอีกครั้งนะคะ สระอุออกเสียงอุ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ สระอุออกเสียงอุ เด็กๆ คะ สระอุเป็นสระเสียงสั้น ตำแหน่งที่เขียนสระอุอยู่ด้านล่างของพยัญชนะต้น เช่น ผุ ฟังอีกครั้งนะคะ ผุ ดุ ฟังอีกครั้งนะคะ ดุ จุ ฟังอีกครั้งนะคะ จุ ค่ะเด็กๆ แบบฝึกอ่านสระอุมีดังนี้นะคะ กุ อ่านว่า กออุ กุ จุ อ่านว่า จออุ จุ อีกครั้งนะคะ จุ อ่านว่า จออุ จุ ดุ อ่านว่า ดออุ ดุ ดุ อ่านว่า ดออุ ดุ พุ อ่านว่า พออุ พุ พุ อ่านว่า พออุ พุ ยุ อ่านว่า ยออุ ยุ ยุ อ่านว่า ยออุ ยุ พายุ อ่านตามคุณครูนะคะ พายุ อุบะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อุบะ สุรา อีกครั้งนะคะ สุรา ปะทุ ฟังอีกครั้งนะคะ ปะทุ เด็กๆ คะ สระอูไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ ครูตุ๊กอยากให้เด็กๆ ฝึกอ่านฝึกเขียนกันที่บ้านด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนเรื่องสระอูกันค่ะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูต้องขอกล่าวคำว่า สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ